น้องคนนี้เนี่ยเห็นแล้วมีความรู้สึกว่าเฮ้ยต้องเอามาโชว์ว่ะ
ครับ โหสัตว์
เพราะว่าคือเป็นผู้หญิงนะแล้วสักแบบทั้งตัวเลยอ่ะ เดี๋ยวจะแก้อย่างนี้เลยเหรอ เดี๋ยววันนี้ลี่จะมาเป็นแบบให้ในการวางลายจะวางลายสองมือนะคือซัดกันมาแต่คอเลยยาวลงมา
ครับพี่
ถึงตัวแล้วสักจริงด้วย สวัสดีครับชาวบราเตอร์สวัสดีครับติ๊กโอ้คลิปนี้ผมบอกกันเลยว่าเรายังไม่เคยทำสไตล์นี้แบบชัดเจนมาก่อนนี่เป็นครั้งแรกเลยนะแล้วก็มีโอกาสได้คุยกับติ๊กแล้วก็ที่เนี่ยนะครับก็คือ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
SBD Ink อยู่ที่แถวบางปะกงคือสวยมากเลยร้านเลยแล้วก็โอ้โหผมบอกกันเลยว่ากาแฟสุดยอดอร่อยมากมีทั้งคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มเลยนะ
ครับพี่
วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันถึงสไตล์ Dark Calligraphy ปกติแล้วเนี่ยก่อนที่มาเป็นช่างเนี่ยเราเป็นกราฟฟิตี้มาก่อน
ใช่พี่
ถูกต้องไหมกราฟฟิตี้ก็คือสไตล์นี้เลยเหรอ
ไม่พี่ทำแต่ทำเป็นรูปแบบฟอนต์อย่างเดียวครับ
ออกเป็นฟอนต์อย่างเดียวตอนนี้เรามาพูดถึงสไตล์
ใช่ครับใช่ครับ
Dark Calligraphy ของติ๊กก่อนโดยรวมแล้วเนี่ยมันคืออะไร
ผมทำรูปแบบฟอนต์ปกติเลยพี่แต่ให้มันออกเป็นแนว dark จะใส่หลายๆอย่างให้มันดูสกปรกอะพี่ปก
คือ feel มันจะต้อง dirty dark dark
ใช่พี่ ใช่ครับ
คือดูแล้วมันต้องมีความรู้สึกเหมือนกับแบบมีความโหด
ใช่ครับพี่
ในตัวของไอ้
ใช่ใช่ครับ
calligraphy
ใช่ครับ
ปกติแล้วเนี่ยผมสงสัยมานานแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้พวกที่เราเห็นงาน artwork ข้างหลังเนี่ยทั้งหมดเนี่ยช่วงหลังมันเป็นเทรนด์มาสักพักหนึ่งแล้วไอ้พวกกราฟฟิตี้ก็ทำสไตล์นี้กันเยอะจริงๆแล้วมันมีความหมายไหมสไตล์นี้
ครับ อือฮึ ใช่ครับ มีพี่รูปแบบฟอนต์นะพี่มันมีความหมายมันทั้งมีความหมายและไม่มีความหมายแบบบางคนก็จะเอาแค่รูปแบบของฟอนต์เขียนจะแบบมุดกอไก่เงี้ยก็จะใส่ให้มันดูอ่านไม่ออกแต่เพื่อหลายๆอย่างที่มันรวมๆกันแล้วมันเป็นความ
โอเค มัน
รูปแบบงานดีกว่าพี่
เป็นรูปแบบงานที่เป็นศิลปะ
ใช่ครับ
ถูกต้องไหมโดยที่สมมุติว่าตัวกอไก่ขอไข่เนี่ยเราก็จะออกแบบให้มันดูแตกต่างที่
อือฮึ ครับ ใช่ ในแต่ละบุคคลของเขา
พี่ถามหน่อยไองานพวกนี้ถ้าว่าเราไปดูงานคนอื่นเขาเราอ่านออกป่ะ
บางตัวก็ไม่ออกพี่เอาจริงๆนะ
<laughs> อันนี้ ยกตัวอย่างนี่อ่ะมาถ้างั้น
อ่าอ่าครับครับ
มามองอันนี้อันไหนบ้างที่อ่านออกหมายความว่าที่มีความหมายที่เป็นคำ
มีความหมาย อ่าอย่างนี้ A ถึง Z
อันเนี้ย
A ถึง Z พี่ใช่
เดี๋ยวนี่คือ A ถึง Z เหรอวะ
ใช่ครับใช่ครับ
A อ่ะ A
A
B C D E อ๋อ
B อ่า
มีใครอ่านออกมั้งว่าแม่งคือ A ถึง Z แต่พอเราพูดปุ๊บก็
อ่า
ว่ะอันเนี้ยมันมีสไตล์ในการออกแบบเป็นพิเศษในสไตล์เราไหมวิธีการคิดน่ะ
ผมชอบทำฟอนต์ที่มันแหลมๆจิกๆไหลๆ
อ่ะอันนี้คือชัดเจนถ้าเป็นแหลมๆจิกๆนี่ก็คือสไตล์ของติ๊ก
ใช่ครับ ครับพี่
แล้วถ้าเกิดสไตล์อย่างเงี้ย Dark Calligraphy อย่างเงี้ยของคนอื่นเนี่ยสไตล์มันก็จะมีกี่รูปแบบอ่ะ
แตกต่างใช่แต่มันแล้วแต่ศิลปินที่เขาจะคิดงานเลยพี่มันมีหลายรูปแบบมากเลยครับอย่างข้างบนเนี่ยพี่ก็จะคนละแบบกัน
อ่ะ เคข้างบนเป็นไงแบบ
ชีวิตสั้นศิลปะยืนยาวอะไรเงี้ยพี่
อ๋อแต่อันเนี้ยคือฟอนต์เนี่ยเป็นภาษาอังกฤษ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคโอเคโอเค A อ่านออกนะตัว R ตัว T โอเคโอเคพอเข้าใจพอเข้าใจโอเคอ่ะแล้วเนี่ย3 นิ้วเนี่ย
ไม่ได้มีความหมายพี่ผมเขียน
ไม่ได้ด่าใครใช่ป่ะ <laughs> ไม่มีความหมาย
ไม่มีพี่
พอจากสไตล์กราฟฟิตี้ที่เราทำปุ๊บตอนนี้เราก็มาเป็นช่าง
ครับ
ซึ่งทำแนวนี้โดยตรงเลย
ใช่ครับใช่ครับ
ทำแนวนี้มากี่ปีละ
5 ปีได้พี่
5 ปีไม่รู้ว่า5ปีที่แล้วเนี่ยเรียกว่าสไตล์เนี้ยมัน
มันน้อยน้อยมากพี่น้อยมาก
น้อยมากคนที่จะทำใช่ไหม
กัดฟันทำมาแบบนานมากพี่ช่วงนั้นแบบมันน้อยนะคนที่จะเข้าใจงาน
ใช่ใช่
คนที่เข้าใจส่วนหนึ่งนะพี่คนที่เขาจะมาสักกับเราอะ
เออ
โหหาโคตรยากเลยพี่
ใช่ไหม
รูปแบบมันยากที่คนที่จะอยู่เป็นตัวเขาอะพี่
แล้วมาตอนนี้5ปีแล้วเนี่ยกับสไตล์นี้ตอนนี้เนี่ยในประเทศไทยเป็นไงบ้าง
ผมว่ารุ่งเรืองมากเลยนะคนทำงานรูปแบบนี้เยอะมาก
แล้วตัวลูกค้าของติ๊กเองนี่ก็คือ book ตลอด
มีเรื่อยๆเลยครับผมทำงานที่กรุงเทพด้วย
อ่า
ครับจะวิ่งไปเป็น guest ที่นู่นเชียงใหม่ภูเก็ต
โอเคไม่มีเบื่ออยู่แล้วสไตล์นี้
ไม่มีเบื่อแล้วพี่
มันคือสไตล์ที่เราแม่งชอบจริงอ่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาดูแบบก่อนเนี่ย
ใช่พี่ใช่พี่ ครับ
ถ้าเกิดว่าเข้าไปดูใน IG เขาเนี่ยผมก็จะคือสไตล์มันก็จะมีหลากหลายแบบเนาะแล้วก็มีหลากหลายรูปแต่ว่าต้องยอมรับว่าน้องคนนี้เนี่ยเห็นแล้วมีความรู้สึกว่าเฮ้ยต้องเอามาโชว์ว่ะ
ครับ โหสัตว์
เพราะว่าคือเป็นผู้หญิงนะแล้วสักแบบทั้งตัวเลยอ่ะแล้วเป็นแบบ dark calligraphy อย่างเงี้ยเชิญเลยสวัสดีครับน้องมา แปลงร่างเรียบร้อย <laughs> โอเคอ่ะไหนติ๊กลองเล่าให้ฟังดิว่า ไอเดียของเราตอนแรกเนี่ยรวมถึงว่าวิธีการสักอะไรต่างๆวิธีการวางแบบเนี่ยเราทำยังไง
<laughs> ครับครับ อันนี้น้องเขาก็ตกใจเหมือนกันนะทีแรกที่คุยนะ กลางอก แค่นี้พี่
ตอนแรกอะว่าจะมาแค่ครึ่งเดียว
ใช่ใช่ใช่ด้านแค่นี้
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับ
ฝนพี่ขอใหญ่กว่านี้ได้ไหมขอถึงนี่เลยได้ไหมพี่ผมมองว่ามันโอเคกว่าพี่ว่ามันเต็มแก๊ปตรงนี้แล้วอ่ะ ใช่ครับแล้วคำที่เขาขออ่ะมันยาวแล้วผมก็เลยดึงแม่งลงมาข้างล่างเลย
ก็จริง อ๋อ อันนี้คือมีความหมายคำนี้
เป็นแก๊งเขา
ไอ้คำนี้ที่เราต้องการชื่อแก๊งของฝน
ใช่ค่ะ
ชื่อแก๊งอะไรคะ
Mobster ค่ะ
Mobster
ออสเตอร์ BKK
Mobster BKK แก๊งนี้ทำอะไรน้อง
จริงๆเป็นแก๊งเพื่อนกันตั้งขึ้นมาเฉยๆแล้วก็ทีนี้เขาเลยเปิดร้านสเต็กอยู่ที่ปัญญาอินทราเป็นร้านสเต็กมีคราฟต์เบียร์มีดนตรีสด
อ๋อ
feel เหมือนร้านเหล้าแต่เป็นร้านสเต็ก
อ่า
สไตล์เม็กซิกันค่ะ
อ๋อโอเคโอเคก็ถ้าอยากเจอตัวจริงน้องฝนก็ไปเยี่ยมที่ร้านได้นะ นะครับผมอ่ะตอนนี้ไหนลองเล่าดีว่าวิธีการออกแบบเนี่ยของติ๊กเนี่ยตรงไหนตัว
ครับ
M วะ
นั่นนี่พี่นั่นนี่พี่
อ่ะโอเคอ่ะเดี๋ยวมาข้างๆโทษนะน้องเอา
อ่า ผม
นี่คือตัว M
M M
โอเค
O B S
อ่ะ
T E R S
แล้วไอ้ตรงกลางนี้เขียนว่า
ตรงกลาง B K พี่
อ๋อ BKK
ใช่ครับ
ตรงนี้วิธีการออกแบบของเราอะทำไมเราถึงออกแบบให้งาน calligraphy มันออกมาเป็นอย่างนี้
หุ่นน้องเขาแล้วก็หน้าอกด้านข้างคือผมจะชอบเล่นเข้ากับ anatomy ร่างกายของลูกค้าของหุ่นนะพี่จะเขียนตาม
เข้ากับ อ๋อ
feel ตามเนี่ยพี่ตาม curve ตามนั่นตามนี่เลยพี่
คือเอาไปว่ามันเหมือนกับเวลาเราวางงานพวกลายเผ่าอะถูกต้องป่ะ
ครับครับครับ
คือมันก็คือ curve ของกล้ามเนื้อ
ใช่ตามมัดกล้ามเนื้อใช่ครับ
โอเคถ้าผู้หญิงก็คือเอาสรีระ
ใช่ครับ
ช่วงเอวช่วงหน้าอกอะไรไปโอเค
ใช่พี่ ช่วงนี้
เอามีนี่มีตรงนี้ด้วยเหรอคือลงมาตรงนี้เลยเหรอ
ใช่พี่
ไหนขอดูหน่อยครับ เดี๋ยวจะแก้อย่างนี้เลยเหรอ เอาแค่แบบเงียบเงียบก็พอละ
มีลงขา
อืม
มาตรงนี้เลย
ครับ
อ่า
สองข้าง
สองข้าง นี่ทั้งหมดนี่ กี่ session อะ
กี่ session ห้าหกอยู่ไหม
ประมาณห้าหก
ประมาณ 6 ครั้งครั้งหนึ่งกี่ชั่วโมง
ประมาณ5 ถึง 6 ชั่วโมงพี่
5 ถึง 6 ชั่วโมงเหรอ
ใช่ครับประมาณนะ
โทษนะน้องอ๋อนี่คือขึ้นไปโทษนะขึ้นไปถึงหัวนมแล้วปะ
ครับพี่แอบหลบไปนึงพี่ หลบไปนึง
อ๋อแต่ไม่โดน
เดี๋ยวนี้
ปกติอันนี้เอาแบบไม่ได้ทะลึ่งลามกนะถ้าเกิดขึ้นไปตรงแบบตรงหัวนมเนี่ยมันสามารถทำได้ไหมหรือไม่
ครับ ทำได้พี่แต่ผมว่ามันดูมันง่ายนะผมอยากจะมันหลบอะหลบหัวนม
อ๋อ พอเราต้องการให้มันหลบนิดนึง
ใช่พี่ใช่เหมือนเดี๋ยวเปิดนิดนึงนะไหนพี่จะเป็นแบบมันจะเป็นเขี้ยวอยู่งี้เห็นไหมเห็นไหมพี่เห็นไหมจะมีเขี้ยวด้านข้างนี้
อ๋อ มองไม่ค่อยชัดเลยน้องเอาไอ้นี่ที่แปะมา ล้อเล่น <laughs> โอเค โอเค เจ็บไหมความรู้สึก
เจ็บค่ะเจ็บ
เจ็บเลยใช่ป่ะ
เจ็บเจ็บทุกตรงเลยค่ะ
คือสรุปเนี่ย5-6 รอบทุกครั้งที่มาเจอนี่คือเจ็บทุกครั้ง
ใช่เจ็บ
แต่งานสวยจริง
ขอบคุณครับ
แล้วอย่างเงี้ยอะถามหน่อยอย่างรอยสักปกติทั่วไปเนี่ยอะดูง่ายๆเลยแม่งมีบลีดออก
ครับพี่ อืม
อย่างเงี้ยมีไหม
มีนะพี่แต่มันไม่เยอะมากอ่ะใช่เพราะว่ามันไม่ได้เป็นการอัดเส้นแบบงาน tradition งานอะไรพวกเนี้ยพี่อย่างเงี้ยมันแต่ผมว่าของผมมันไม่ค่อยเยอะมันอนาคตมันมีอยู่แล้วพี่การ fade ออกมันมีปกติของงานสักอยู่แล้ว
โอเคเจ๋งมากน้องสวยสวยสวยคือมันดูเต็มเลยนะคือการแบบลายเดียวแม่งเอาอยู่อ่ะขอบคุณมากน้อง
ครับ
thank you นะฝนหนาวไหมหนาวไหม เดี๋ยวพี่ก่อนได้หายหนาว <laughs> เอามาตอนนี้เรามากันอีกคนนึงเอาฝนกลับมาดีกว่า <laughs> โอ้โห เอามาสักตรงไหนน้องโอ้ เต็มเลยเว้ยอ่ะ
ถอดเลยถอดเลย
ถอดเสื้อเลยเอาไม่คิดจะปิดนะ <laughs> ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ชื่อโอมครับ
โอมนะอ่ะอยู่ข้างหลังโอมโอเคอ่ะชิ้นนี้เป็นไงครับติ๊กตอนที่
เป็น dark ornamental พี่
ชัดเจนเลย
ชัดเจนเลยครับ
อันนี้คือ Dark Ornamental
ใช่ครับ
ซึ่งไม่ได้อันนี้หลายๆคนอาจจะสงสัยระหว่าง Dark Ornamental กับ Dark Calligraphy ต่างกันยังไง
รูปแบบงานพี่ ornamental คือแปลภาษาไทยคือตาสัญลักษณ์
อ่า ตาสัญลักษณ์
ใช่ครับตาสัญลักษณ์หรือว่ารูปแบบของอะไรสักอย่างเงี้ยพี่ดอกไม้ก็จะแปลงกันเป็นอย่างนี้ตาเป็นตาสัญลักษณ์ครับ
อืม อ๋อเข้าใจละ
อย่าง calligraphy ก็จะแปลงตรงตัวก็คือการประดิษฐ์ตัวอักษร
สัญลักษณ์อะไรเนี่ยตอนที่เราดีไซน์ออกมา
ผมต้องการให้แม่งเต็มแก๊ปหัวมาหูมาบ่าไงพี่จริงๆเนี่ยมันคือผมใช้เหมือนที่แรกเขียนนะเป็นเขียนปากกาหัวตัดอะพี่
อืม
สองอัน
อืมอืม
เออแล้วทีแรกก็ทำเป็นแบบสะอาดสะอาดนะแต่ผมอยากจะให้แม่งจิกหมดเลยอะพี่จิกไปทั้งตัวเลยอะแบบตรงแขนตรงหูอะไรเงี้ยพี่มายันบ่าอะไรเงี้ยครับ
ครับ อ๋อเข้าใจละ
อืม
คือไอ้รูปสัญลักษณ์ที่เราวาดลงมาเนี่ย
ครับ
มันวาดมาเพื่อให้ฟิตกับร่างกายของเขา
ใช่ครับของเขาด้วย
อันนี้มันมีแบบรูปอะไรในใจเราเป็นพิเศษไหมที่อยากจะ present ออกมา
ไม่มีเลยครับพี่ไม่มีเลยตอนที่เขียนนะ
คือเน้นแบบว่าความจิก
ใช่ครับ
ความสวยของงานบนตัวเขา
ให้ curve มันเข้ากับสรีระเขา
โอเคอ่ะเข้ากับศิลาเขาชัดเจนโอ้ยบนหัวเจ็บเปล่า
ครับ
ไม่เจ็บครับ
ไม่เจ็บ
กลางหลังเจ็บ
ไอ้ช่วงนี้เจ็บกว่า
ใช่ใช่ครับ
บนหัวไม่เจ็บเลยเหรอมึนมึนมีไหม
มีนิดนึงครับ
นี่รอบเดียวเลยป่ะ
สักใช่พี่หัวรอบเดียวสักติดง่ายพี่หัวมันสักมันทำงานง่ายมากเลยนะ
ฮะ คือหัวทำงานง่ายกว่า
ไม่ได้เก็บเลยนะพี่ไม่ได้เก็บเลยมันอยู่อะพี่มันอยู่อะแต่อย่างพวกเนี้ยพี่มันน้องเขาทำงานของเขาด้วยอะครับ
ทำงานของเขาคือ
ก็ในงานพี่บางทีมาก็อาจจะมีแผลมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยเขาทำงานประจำเขาอยู่อะครับอืม
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ อ่า นี่เราไปเป็นนักรบเหรอ ไปทำงานมี
ไม่ได้
แผลทำอะไร
ก็มีทำงานประจำเป็นช่างภาพประจำเต็นท์ครับแล้วก็เป็นช่างสักด้วย
อ๋อเป็นช่างสักช่างภาพอ้าวแล้วทำไมมันมีแผลมาหมายความว่าบางทีแล้ว
ไม่สักด้วย เหงื่ออะไรเงี้ยพี่
อ๋อนึกว่าเป็นนักรบ
บางทีก็ไม่ได้พัก นักรบนักรบ
อืมโอเค ทั้งหมดนี้กี่ชั่วโมงอะ
เท่ากับฝนเลยพี่
เหรอ
ชิ้นนี้ใช่ รอบละ5-6 ชั่วโมงแล้วก็5 รอบอะพี่อันนี้
ห้ารอบ5-6 ชั่วโมง
ใช่ครับ
แต่ว่าอยากให้ดูdetail มันแบบมันสวยนะคือมันเวลาเราสักสไตล์นี้สมัยก่อนเป็น tribal อย่างเงี้ย
ครับครับ
tribal อะสีมันจะต้องแน่น
อืม
ใช่ไหมมันไม่สามารถที่จะเป็นแบบเหมือนกับแบบมี
ครับ
texture อย่างนี้ได้อะแต่อันนี้คือตั้งใจให้เป็น texture แบบนี้
ครับครับ ครับ
สุดยอดสวยมากครับสวยมากโอเค thank you ครับน้องสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ติ๊กเป็นคนหนึ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการออกแบบลายขอวางไว้ก่อนคือเวลาติ๊กออกแบบเนี่ยติ๊กใช้สองมือ
ครับ ใช่พี่
ทำไมวะคือยังไงวะทำให้มันแบบสมมาตรกันโดยการใช้สองมือ
ใช่พี่มันคือต้องการให้มันสมมาตรกันแหละพี่ที่แรกผมเขียนอยู่มือหนึ่งเนี่ย
เออ
แล้วไปอีกมือหนึ่งเนี่ยมันไม่โอเคบางทีเราแต่ง ไปอย่างนี้เลย
เดี๋ยวก่อนนะสองคนนั้นน่ะก็คือสองมือเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามีไฮไลท์นะผมบอกให้เลยจำน้องลี่ได้ไหมน้องลี่ช่างสักสาวสวยตาคมกริบแหมยิ้มใหญ่ เดี๋ยววันนี้ลี่จะมาเป็นแบบให้ในการวางลายจะวางลาย2มือนะคือซัดกันมาแต่คอเลยยาวลงมา
ครับพี่
ถึงตัวแล้วสักจริงด้วย อ่ะงั้นเดี๋ยวรีบมาก่อนเลยโอ้ สวัสดีค่ะน้องสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอเคเดี๋ยววันนี้ลองเล่าคร่าวๆได้ไหมว่าที่จะสัก ลี่เนี่ย
ครับ
เราจะสักไงบ้างก็เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนไปวางลายกันก่อนแล้วใช้2มืออ่ะไหนบอกเนี่ยว่าจะเป็นยังไงบ้าง
จะทำเป็นงานคิดไว้ว่าจะทำเป็นฟอนต์พี่ เป็นฟอนต์เป็นตัวอักษรแล้วก็วางออกมาบ่าขึ้นคอ
ลงในนี้หมดเลย
ใช่พี่
อยากดูดิ <laughs> อยากดูลี่หรือว่าอยากดูการวางลายรู้นะเธออ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนเลยลุยครับ
โอเค
อ่ะตอนนี้มาอยู่ที่ห้องทำงานนะครับชั้น 2นะว่าบรรยากาศดีมากนะอารมณ์ได้เนี่ยอย่างที่เราเห็นกันนะอันนี้คือสไตล์ที่เราอันนี้คือสิ่งที่เราวาดเองถูกต้องไหม
ครับ ใช่พี่
แล้วเวลาวาดนี่ใช้2มือป่ะ
สองแค่โครงพี่
สองแค่โครงโอเคคือตัวของลี่เองเนี่ยก็จะมีทั้งโครงแล้วก็จะมี
แค่โครงแค่โครงเอง
calligraphy ด้วย
ใช่ครับ
ถูกต้องไหม
ใช่ครับ
อ่ะถ้างั้นเชิญแบบครับมาเลย หายเจน
<laughs>
ตกใจเลย
ไม่ได้เหรอเฮียนี่หนูก็พร้อมนะสวยเหมือนกัน
นุ่นลี่เนี่ยบี้
ไม่ได้เหรอเนี่ย
มึงไปเลยมึงไปเลย
ว่า
อ่ะลี่ตัวจริงมาครับโอ้โห เดี๋ยวหาว่าบูลลี่คนกันเองนะอ่ะมาคอนเซปต์โดยรวมทั้งหมดแล้วเนี่ย
ครับ
จะมีอะไรบ้าง
ตำแหน่งงานก่อนเลยนะพี่
อ่า
คอ
อืม
บ่ากลางอก
อืม
หลบด้านนมได้ใช่
รอบ ด้านนมแล้วก็ลงมาถึงประมาณ
ใช่พี่ น่าจะหน้าท้องนี่พี่ประมาณนี้
จะเป็นทั้งโครงที่จะ freehand สองมือ
ใช่ครับ
แล้วจะมีเป็น
ฟอนต์เป็นคอลิอ่ะฮะ
ฟอนต์ calligraph
ใช่ครับ
เขียนว่า
Enjoy every day พี่
enjoy every day
ใช่พี่
นี่ปรึกษาเขายัง
คุยแล้วพี่
งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเวลาเขาทำเนี่ยคือวันนี้ทำสดเลยใช่ป่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
คิดสดไม่ได้คิดมาก่อนเลย
ไม่ได้ไม่มีการบ้านเลยพี่
แล้วก็ ไม่มี
ใช่พี่
ปกติก็จะเป็นอย่างนี้ถูกต้องไหม
ใช่พี่ผมว่าลูกค้าส่วนมากที่จะมาหาผมอ่ะเขาจะไม่เห็นไม่อยากดูแบบพี่ผมจะบอกขอเขียนสดตรงนั้นเลยตรงที่คอลูกค้าเลยเพราะว่าผมว่าแบบที่คอพี่มันออกแบบยากอ่ะคอมันเป็น
ฟิล โอเค
curve ที่แบบว่าถ้ากางออกมาแล้วมันไม่ใช่ตรงอย่างเงี้ย อ่าใช่พี่แล้ว
งั้นแบบมันต้องมีปรับเปลี่ยนตลอดอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับทีนี้
แต่ enjoy every day เนี่ยเราต้องแปะเป็น stencil หรือเราวาดสดตรงนี้
วาดสดพี่สดหมดเลยครับ 100% freehand 100%พี่
เดี๋ยวกันนะ แล้วทีนี้เราจะยังไงกับเขาต่อเพราะว่าเขาก็ใส่ต้องใส่เสื้ออะไร
อ๋อ เดี๋ยว save น้องให้น้องให้พี่ save ไปแล้ว
อ๋อคือแปะไป
ใช่แปะไปแล้วพี่
แล้วลี่ไม่เขินใช่ไหม
แล้วพี่อะ
เขินชิบหายเลย <laughs> ทีมงานทุกคนเนี่ยไออาร์แม่งมือสั่นเลยอาร์ฮะไอบอลมึงยืนไม่ตรงเลยนะเนี่ย <laughs> โอเคมาบอกแล้วว่าคลิปนี้เราไม่ได้แบบมีทะลึ่งลามกนะมันคือความชอบส่วนตัวล้วนๆอ่ะเชิญเชิญเชิญ
ใช่พี่
ผู้หญิงมาสักสไตล์นี้บ่อย
บ่อยครับบ่อยครับ
อ่ะมาดู freehand 2 ชั่วโมงบนตัวลี่จัดไปน้องโชว์นี่คือประมาณนี้เลยนะแล้วทำไมตรงข้างบนเนี่ยมันต้องเป็นสีน้ำเงินนะ
ด้านในผมจะปล่อยโล่งครับจะเป็นรูปแบบอันนี้จะเป็นตัวเส้นถมดำจะแบ่งชั้น layer กันพี่
อ๋อคือตรงนี้
เป็นงานสองชุดสองรูปแบบ
สรุปก็คือตรงนี้จะเป็นแค่ outline อย่างเดียว
ใช่ครับ
ตรงนี้เป็นแค่ outline อย่างเดียวข้างในเนี่ยเราจะไม่มีสีดำลงไป
ใช่ครับ
โอเคแต่ว่ามาตรงช่วงอกตรงนี้เนี่ยก็คือจะเป็นดำ
ใช่
ดำทึบเลย
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคข้างบนเนี่ยคือ enjoy
ใช่ครับ
นะแล้วตรงนี้เนี่ยคือ everyday
ใช่ครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวก็จะเริ่มสักกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราคงอยู่แต่ช่วงแรกเฉยๆแหละตอนที่เริ่มสักเพราะว่าอยากจะรู้ซิว่าลี่เขาจะเจ็บหรือเปล่าแล้วมั่นใจเหรอว่างานชิ้นนี้เราไหว ก็ต้องไหวนะอ่ะโอเคถ้าอย่างนั้นนี่เลยนะครับ Ink Brother Aftercare Set ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเราด้วยนะคะฝากด้วยนะครับนี่เลยครับผมเอาวางไว้นี่ก็ได้นะ <laughs> นี่เลยนะครับแล้วก็บอกไว้เลยนะตอนนี้ Product ของเรานะครับมีขายที่นี่ด้วยนะครับ SBD Tattoo วันนี้ขอบคุณติ๊กมาก
ครับขอบคุณครับพี่
Thank you นะครับผมเดี๋ยวเรารอ set up อุปกรณ์แล้วก็จะเริ่มสักกันวันนี้เนี่ยจะสัก outline ก่อนเนาะ
ใช่ครับ
นะยังไงก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับฝากกด subscribe จริงๆถ้าเกิดว่าชอบช่องเราแล้วก็ขอกำลังใจกด subscribe ให้หน่อยนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณน้องมากเลยนะขอบคุณมากนะสุดยอดสุดยอด thank you ครับ thank you
ครับพี่ขอบ
คุณครับน้องเย้โอเคแล้วเดี๋ยวเราเจอกันสักไหนดีที่นี่เลย SBD Ink Tattoo ครับ
Yeah. Let go. Ay.
แต่วันนี้ยังไงเส้นน้ำก็ต้องเสร็จ
ต้องเสร็จครับพี่
โอเคแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มจากตรงจุดไหนจากตรงนี้ก่อนเลยป่ะล่างสุดก่อนเลยป่ะโอเคพร้อมไหม เสียงอ้าวเอาละถ้าคุณพร้อมแล้วปิดคลิปเพียงเท่านี้เดี๋ยวผลงานเดี๋ยวรอดูท้ายคลิปนะ1 2 3ลุย
Somebody tell them don't gas me up. Remember when they used to pass me up like I ain't have enough. But them stacks been stacking up and my stock price going up. Them haters mad for what? Lately shit ain't been adding up.
ได้อยู่พี่ได้เลย
ได้อยู่
ได้เลยค่ะ
โถ่ไม่หนุกเลยนึกว่าเจ็บไปแล้ว เจอกัน
When I pull up in my ride, whole squad down the slide. If you're scared, go inside. You ain't stopping this grind.
When I pull up in my ride, whole squad down the slide. If you're scared, go inside. You ain't stopping this grind. And you can catch me in your hood creeping, yeah. BMW in this beating. Take care of the squad, make sure everybody eating, yeah. Then let's come up what we seeking. Tell them keep it quiet, gotta play the game smart. Be down to make you move when the ball is in your court. It'll all come to light if it was done in the dark. And don't pull if you ain't down to let it spark. When I pull up in my ride.